สวัสดีครับนะก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะยุทธก็จะมาพูดถึงไอตัว Eagle Credit เนี่ยนะครับไอตัวรูปนกเนี่ยนะฮะ เมื่อช่วงเช้านี้ก็ดูเนี่ยโอ้โหก็สามรายติดเลยนะครับ ไอตัว ไอตัวแอปเนี้ยนะ นะครับนะพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยน่าจะได้ดูผมทำคลิปไปแล้วแหละนะครับในในช่องเพื่อนกันตลอดไปก็มีนะครับนะผมผมได้ลงคลิปนี้ไว้นะครับแล้วพอมาวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยนะ โหสามรายเลยนะครับ ไม่ต้องโอนคืนนะครับนะปล่อยเลยนะครับไม่ต้องกลัวคำขู่ใดๆนะครับอย่างที่เราคุยกันนะอย่างที่เราได้ร่วมปรึกษาการแก้ไขกันเนี่ยนะฮะไม่ต้องเด็ดขาดนะครับก็เตือนภัยไว้ด้วยเนี่ยไอไอตัวรูปนกตัวเนี้ยนะครับนะฮะแล้วก็ส่วน ในแอปนะครับของ Cash House นะครับไอตัว Cash House เนี่ยเป็นตัวหลักของพวกมันเลยนะครับก็มีน้องคนหนึ่งทักมาพี่ยุทธนะผมปรึกษาหน่อยนะครับเนี่ยผมโดนไอตัวเนี้ย Cash House เนี่ยแล้วก็โดนไล่เลียงมาเลยนะฮะไอตัวย่อยมันสี่ตัวนะครับ สอบถามเข้ามานะฮะมีตัว T Money Daily Loan นะครับนะ maha loan นะครับแล้วก็เอ่อไอ Gold Credit นะครับนะที่ที่เป็นรูปช้างเนี่ยนะครับสี่ตัวลูกย่อยนะฮะ คือทักผมมาเนี่ยเอ่อพี่ยุทธเอ่อเขาโอนมาให้ผมเนี่ยแค่ครึ่งหนึ่งนะฮะ ผมโอนคืนเขาได้เปล่า นะฮะถ้าถามถามผมแบบนี้เนี่ย ไม่ต้องนะครับนะน้องโอนคืนไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะมีแต่มีแต่เสียกับเสีย จริงๆนะฮะ โอนคืนไปเนี่ยนะครับเท่าที่เราได้มาหรือ ไม่หนำซ้ำเราโอนไปเนี่ยพร้อมดอกเนี่ยยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับ นะฮะ คุณได้มาเนี่ยแล้วคุณโอนคืนไปเนี่ย นะเท่ากับเงินที่มันโอนมาให้เนี่ย ค่าเท่าเดิม มันก็ตามทวงบี้คุณอยู่ดี นะครับ เลวร้ายกว่าเดิมด้วยแล้วคุณไม่ได้เงินจากมันด้วยเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยโง่นะครับนะมันให้มาก็จัดซะนะครับ นะไม่ใช่ว่าผมสนับสนุนเกี่ยวกับพวกเครดิตอะไรเนี่ยต้องเข้าไปกู้เข้าไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดคือคุณน่ะเข้าไปกู้มาแล้วคุณโดนมาแล้วคุณหลงเชื่อมาแล้วเท่านั้นเองนะครับ ผมแค่อยากเตือนคุณว่าคุณน่ะไม่ต้องโอนคืนสักบาทนะครับ มิจฉาชีพจะเล่นคุณจนสุดอะนะครับนะเล่นคุณจนไปถึงหลักหมื่นหลักแสนนะครับมันเป็นกลไกของมันอย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปนะครับแล้วเนี่ยผมก็ได้เตือนไปหลายๆท่านด้วยนะฮะ ก็มีความสุขอะนะครับนะวันนี้ผมได้ได้ทักได้คุยได้ปรึกษาหลายๆท่านเนี่ยมีความสุขดีนะครับหลายๆท่านก็นะบอกผมมาเนี่ยโอ้บิดได้แล้วเออวันนี้เท่านี้นะครับกี่วันมาแล้วเท่านี้เท่านั้นนะครับนะก็มีกลัวบ้างเล็กน้อยบ้างเป็นธรรมดานะครับก็มีข่มขู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาที่บริษัทนะ นะเดี๋ยวจะมาพบผู้บริหารนะ นะผมอยากจะบอกจริงๆเลยนะ เดี๋ยวผมปลอมเป็นผู้บริหารให้นะครับให้มันมาเจอผมหน่อยนะฮะ มันไม่มานะครับ มันพยายามข่มขู่คุณให้กลัวแล้วรีบหาเงินมาให้มัน นะฮะ มันได้แค่นั้นหน้าที่มันมีแค่นี้ นะครับ เป็นขี้ข้า นะครับพยายามที่จะข่มขู่คุณให้คุณโอนเงินจ่าย แล้วมันก็ได้เนี่ย ได้ค่าคอมนะได้รายวันต่อวันเนี่ยความสุขของมันมีแค่นี้ นะฮะแต่มันเป็นความเลวร้ายนะครับนะที่จะมาทำให้เราเนี่ยกลัวสติแตกนะครับ อย่านะครับ มีสติหน่อยทุกๆคนนะฮะ ผมพยายามบอกไปในหลายๆอย่างเลยนะครับ นะฮะการโฆษณาหลอกลวงต่างๆนะครับนะ การที่ดอกเบี้ยสูงมั่งแหละนะครับ นะ แฮ็กมือถือแล้วมั่งแหละนะครับ หลายๆอย่างคำว่ามิจฉาชีพก็คือมิจฉาชีพนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องโอนคืนแม้แต่บาทเดียวคุณโอนไปเนี่ย ผมเสียใจนะนะครับเก็บเงินไว้ใช้ที่มีประโยชน์คุณโดนไปเยอะแล้ว หนักมาเยอะแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับและไม่ต้องโอน โอเคนะครับผมนะคลิปวันนี้นะครับเดี๋ยวลงไว้ที่ช่องเพื่อนกันตลอดไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ